ครับก็สวัสดีครับในช่วงที่มีการเรียนการสอนออนไลน์นะครับ หลังจากที่ได้อบรมเรื่องการทำห้องเรียนออนไลน์ไปแล้วนะครับ ก็มีหลายคนสอบถามมาว่า จะบันทึกหน้าจอนะครับในการสอนนะครับ เช่นแบบนี้นะฮะเก็บ บันทึกข้อมูลหน้าจอไว้นะครับ เพื่อไปรายงานผู้บริหารหรืออะไรก็ตามนะครับ ที่เป็นห้องเรียนออนไลน์แบบนี้นะครับ แล้วก็เอามาใส่ในโปรแกรมเอกสารหรือใน PowerPoint เพื่อจะรายงานต่อไปเนี่ยจะทำยังไงนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะใช้วิธีง่ายๆ ก็คือกดปุ่ม Print Screen บนแป้นคีย์บอร์ดนะครับ ทีนี้หลายคนก็บอกว่ากดแล้วก็ต้องมาคอยจัดวางทีละภาพทีละภาพแล้วมันไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนนะครับ หรือใช้คำสั่งของตัวแป้นคีย์บอร์ดของ Windows 10 นะครับ ที่กดปุ่มรูปปุ่ม Windows กด Shift แล้วก็ตัว S ร่วมกันเนี่ยนะครับสามอันเนี้ยนะครับแล้วก็สามารถที่จะ บันทึกได้นะครับแบบนี้นะฮะ อันนี้ก็คือกดปุ่ม Windows Shift แล้วก็ตัว S นะครับ เมาส์จะเป็นรูปกากบาท แล้วก็ สามารถจะบันทึกนะฮะว่าจะ บันทึกพื้นที่ตรงไหนเนี่ย ตรงนี้ก็ต้องคล้ายๆกับตัวปุ่ม Print Screen เหมือนกัน แต่ก็งงอีกนะครับว่าเอาไปไว้ตรงไหนนะครับ ก็เลยมาหาโปรแกรมตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าโปรแกรม ShearX นะครับ ShearX ตัวนี้ก็ง่ายๆครับหลังจากที่ติดตั้งโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ดับเบิลคลิกขึ้นมาก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้นะครับง่ายๆเลยนะครับ ก็จะมีคำสั่งเยอะแยะเลยนะครับ ตัวที่เราจะใช้ในครั้งนี้ก็คือ ตัวคำสั่ง Capture นะครับ หลังจากที่ติดตั้งแล้วนะ ก็จะมี Full Screen มี Windows มี Monitor นะครับมี Region มีโน่นนี่นั่นนะครับ ก็ลองทดลองใช้ดูแต่ในที่นี้นะครับ เราควรจะใช้ที่คำสั่ง Windows นะครับ เพราะว่าเราจะไปเลือกเอาหน้าจอของตัวอะไรตัวห้องเรียนออนไลน์ที่เราเลือกไว้นะครับ เราก็กดนะครับคำสั่ง Capture ใช่ไหมครับ แล้วก็ Windows นะฮะแล้วก็ไปเลือกห้องเรียนออนไลน์ที่เราเปิดไว้นะครับสมมุติว่าเราเปิดห้องเรียนออนไลน์ไว้แล้วเรากดนะครับ ปึ๊บตรงนี้นะครับเนี่ยมันจะแคปเข้ามาวางตรงนี้แล้วเห็นไหมครับนะฮะลองดูนะครับCapture นะครับอาจจะไป Windows นะฮะไปเลือกเอาตัวไอ้ PowerPoint ที่เราเปิดไว้นะครับคลิกปั๊บมันก็จะเอาหน้าจอของตัวหน้าจอของตัว สื่อมัลติมีเดียที่เราเปิดไว้เนี่ยนะครับ เข้ามาใส่ในนี้นะครับ เห็นไหมฮะก็ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็มันเข้ามาอยู่ตรงนี้ เอ๊ะมันอยู่ตรงไหนนะครับ เราก็มาตั้งค่าก่อนนะครับ ก่อนที่จะ Capture นะ เราก็มาดูตรงนี้ครับนี่ฮะคำสั่ง Screenshot Folder นะครับเนี่ยครับ นะตั้งไว้เลยนะครับ มันจะเข้ามาอยู่ตรง Document เนี่ยนะครับนะฮะเราอาจจะสร้างโฟลเดอร์ไว้หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ มันจะเข้ามาอยู่ตรงนี้นะฮะเข้ามาอยู่ตรง Document แล้วก็มาวางอยู่ตรงนี้นะครับนะของตัว ShearX นะครับนะสร้างโฟลเดอร์ไว้ที่ Screenshot นะครับเนี่ยฮะเขาจะบันทึกไว้ นะครับที่ตัวโฟลเดอร์ของตัวโปรแกรมนะครับ ลองเข้าไปหาดูไม่ยากนะครับ ก็กดเข้าไปตรงนี้ครับ เข้าไปตรง Screenshot Folder เนี่ยครับมันจะเข้ามาอยู่ตรงนี้แล้วเราก็สร้างโฟลเดอร์ไว้เก็บภาพของเรา เท่านี้เราก็จะได้ภาพนะครับ เพื่อที่จะมาใช้ต่อในการที่จะรายงานผลการเรียนการสอนต่อไปนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ เดี๋ยวยังไงแล้วก็จะแชร์เอาตัวติดตั้งเนาะไว้ที่ใต้คลิปนี้นะที่เข้ามาดูคลิปนี้เดี๋ยวลองดูนะครับว่าสามารถแต่การไปโหลดก็ไม่ยากนะ ก็เข้าพิมพ์ตัวนี้เลยเนี่ยครับตัวแอปตัวเนี้ยนะครับ ShearX ตัวเนี้ยครับพิมพ์แล้วก็ลองเข้าไปดาวน์โหลดมาติดตั้งดู ถ้าไม่ได้ยังไงเดี๋ยวจะแชร์ไว้ใต้คลิปครับ ก็ลองดูนะครับไม่ยากครับ